สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาระฟุตบอลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม โดยโธมัส ทูเคิ่ล กุนซือเชลซีเนี่ยคอนเฟิร์มมาเตโอ โควาซิชเนี่ยมิดฟิลด์เดือดโครแอตฟิตไม่ทันช่วยทีมในเกมดวลกับเรอัลมาดริดวันอังคารนี้พร้อมอัปเดตสภาพทีมโดยรวมครับ โธมัส ทูเคิ่ล ผู้จัดการทีมเชลซียืนยันว่ามาเตโอ โควาซิชกองกลางคนเก่งชาวโครแอตเนี่ยยังคงไม่พร้อมที่จะกลับมาลงสนามช่วยทีมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ทัพสิงห์บลูมีคิวบุกไปเยือนเรอัลมาดริดครับยอดสโมสรแดนกระทิงดุวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ทั้งนี้สตาร์ทีมชาติโครเอเชียวัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ยังคงมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนที่กล้ามเนื้อหลังต้นขาครับหลังเจ้าตัวพักตัวแข้งมานานกว่า สอง สัปดาห์แล้วผมมีเรื่องมาอัปเดตน้อยมากๆครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีแค่มาเตโอ โควาซิชที่ยังไม่พร้อมขณะที่คนอื่นๆเนี่ยพร้อมถูกเรียกใช้งานและจะมีชื่ออยู่ในทีมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ครับทูเคิลได้กล่าวเอาไว้สำหรับเกมลีกสองของเชลซีจะกลับมาเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์รับมือราชันชุดขาววันพุธที่ ห้า พฤษภาคมนี้ครับสำหรับทีเด็ดเบอร์แปดก็จะมาแจ้งข่าวสารในการพบกันศึกดูเดือดระหว่างราชันชุดขาวกับสิงห์บัวครับจะเป็นยังไงก็คือก็ยังมีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆอย่างโควาซิชนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ